หลังจากที่เราแพ็คสินค้าเรียบร้อยใช่ไหมคะ เราก็จะไปทำเอ่อเอกสารเพื่อที่จะมาแปะหน้ากล่อง ก็จะมีเอกสารดังนี้ก็คือ หนึ่ง ที่อยู่ลูกค้า สอง packing list เราจะเอาสองอันเนี้ยแปะข้างกล่อง เพื่อที่ เอ่อจะได้ส่งของให้ลูกค้าตามที่อยู่นี้ แล้วก็ บอกว่ารายการที่อยู่ในกล่องนี้คืออันนี้ ต่อไปเราก็จะติดที่อยู่ลูกค้านะคะ ไว้ ด้านบน แบบนี้ และ packing list ติดไว้ข้างล่าง แบบนี้ พอเราติดเสร็จ เราก็จะนำสินค้าไปส่งที่ตรงจุด ส่งสินค้า พร้อม เอกสารนำส่ง เอกสารนำส่งของเราก็จะมีเอ่อ ใบ ใบส่งงานของจัดส่งค่ะ แล้วก็ใบส่งสินค้าชั่วคราว